พระมารดาแห่งแผ่นดินปิ่นสยาม เทิดพระนามพระจริยาสง่าศรี ศิลปาชีพเสริมสร้างทางชีวี ชาติเปรมปรีป่ารักน้ำชุ่มฉ่ำชล สิริโฉม สิริกิติ์ สิริสมัย สิริชัย สิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิริเลิศพันปีหลวงของปวงชน สิริมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภูมิพัฒน์ตั้งเจริญสิริ นายกและคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรี